สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสอนวิธีการทำผ้าถุงป้ายเปิดตลอดนะคะคำว่าป้ายเปิดตลอดก็หมายถึงอย่างนี้ค่ะ คือเขาจะไม่มีตะเข็บข้างนะคะ เป็นผ้าถุงที่เราจะตัดเย็บแบบง่ายๆ อ้วนขึ้นหรือผอมลงเราก็สามารถขยับตะขอตัวล่างได้เลยค่ะ โดยที่จะติดเพิ่มก็ได้ หรือว่าจะล็อกของเดิมไปติดใหม่ก็ได้ค่ะนะคะ ก็เป็นไซส์ที่ค่ะ ก็เป็นผ้าถุงที่ใส่ง่ายทรงสวยนะคะ เพราะว่าเรามีการทำขอบเอวใหม่ค่ะทุกคนนะคะ เราก็จะได้เอวที่มองดูโค้ง มองดูกระชับใส่แล้วเอวขอบเอวไม่เหลือบานค่ะ โดยผ้าถุงชิ้นนี้จะใช้จากผ้าถุงที่มีขายทั่วไปที่เป็นขอบแบบตรงๆนะคะ ที่กระพับเย็บในตัว อันนั้นจะใส่แล้วเอวจะบานนะคะ ก็มาทำให้ลูกค้าใหม่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ โดยใส่แล้วตรงตำแหน่งเอวของเรา แล้วก็มีตะเข็บข้างเนี่ยที่ไม่มีแล้วก็มีเกล็ดตะเข็บข้างแบบนี้สองฝั่งนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ตัวนี้เป็นป้ายขวาทับซ้ายนะคะ เราจะมีการวิธีการเผื่อคำนวณแบบนี้อย่างไรนะ คลิปนี้มีสอนละเอียดมากเลยค่ะ ก็อยากรู้ว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ก่อนที่เราจะมาทำผ้าถุงนะคะ เราก็จะต้องล็อกของเก่าออกก่อนค่ะ นี่นะคะ ของเดิมเขาก็มาเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้เขาก็จะมีการเย็บเกล็ดแบบนี้นะคะ ก็คือใส่แบบ free size นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตำแหน่งของเกล็ดเขาจะอยู่ไม่ เราก็จะต้องมาล็อกออกค่ะ ขั้นตอนการล็อกก็คือเราจะล็อกขอบออกนะคะ แล้วก็ล็อกเกล็ดออกเลยค่ะ แล้วเราก็คือขอบผ้าเคมีที่เราเห็นอยู่ข้างในเนี่ย เราจะไม่ใช้เลยนะคะ เราจะไม่ใช้เลยนะ เพราะว่าเราจะหลบขอบแบบใหม่เพื่อให้เอวนี้อกกระชับค่ะ ใส่แล้วขอบไม่เหลือบานนะ นี่ค่ะ เราก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย วิธีการล็อกก็จะต้องซับซ้อนหน่อยนะเนี่ย นี่ค่ะ วิธีการล็อกนะคะ นี่จ้ะ ก็คือเขาจะมีการเย็บกดตรงนี้ไว้ เราก็ล็อกออกให้หมดนะคะ แล้วก็ล็อกเกล็ดออกค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปในขั้นตอนที่เราจะคำนวณผ้าแล้วก็ขีดตำแหน่งของเกล็ดใหม่นะคะ ก็หลังจากที่ล็อกออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้จ้า นะคะ ก็ นี่ล็อกเกล็ดออกมาแล้วค่ะนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าเขาจะเป็นผืนยาวๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดข้างหน้าทิ้งหน่อย เพราะว่าตัวนี้คนนี้ตัวเขาเล็กค่ะ เอว 26 เองนะคะ แล้วทีนี้เราจะเอาผ้าตรงชิ้นนี้มาหลบเป็นขอบโค้ง เพื่อให้เวลาใส่เราจะได้ขอบไม่เหลือบานนั่นเองนะคะ แต่สำหรับใครที่ตัวใหญ่ไม่ควรตัดนะคะ ก็เราจะต้องพับไปแบบนี้แค่นี้นะคะ แล้วก็ผ้าที่เราหลบเราใช้ผ้าอื่นค่ะ ตัวนี้เอาสุดความยาวเลยนะคะ แล้วก็เราจะตัดตรงนี้ออกมาเพื่อมาหลบขอบสำหรับคนตัวเล็กนะคะ เอว 26 ค่ะ ตัดออกสักประมาณ 7 นิ้วนะคะ สักประมาณ 7 นิ้วนะ ตัดฝั่งนี้ค่ะ เพราะว่าพอดีเป็นผ้าที่เขาอัดกาวมาแล้ว มันจะมีรอยต่อกาวตรงนี้ก็เลยตัดฝั่งนี้ทิ้งไปนะคะ ก็เลยตัดฝั่งนี้นะ 7 นิ้วค่ะ เอาออกสัก 7 นิ้วนะคะ เอาไว้เป็นผ้าหลบไปเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ถ้าเกิดเราไม่ตัดออกอ่ะสำหรับตัวเล็กนะคะ เราก็จะต้องพับป้ายหน้าเยอะๆค่ะ นี่นะคะตัดไปเลยจ้า ตัดออกมา นี่ค่ะเราเอาไว้หลบขอบผ้าชิ้นนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาวัดความยาวกันค่ะนะคะจากผ้ามา วัดความยาวเลยวัดให้เท่ากันนะคะ เราก็วัดแบบนี้ค่ะ จับชายตรงนี้ให้เท่ากัน แล้วก็วัดสุดความยาวนี่เลยค่ะนะคะเพราะว่าเขาตัวสูงเนาะ ใครความยาวเท่าไหร่ก็วัดไปได้นะตัวนี้เอาอยู่ที่36 ครึ่งนะคะ36 ครึ่งสุดผ้านะ เอาวัดขึ้นมา36 ครึ่ง ได้เส้นนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ขีดตรงถึงกัน นี่ค่ะเป็นคู่เลยค่ะ แล้วเราก็ตัดคู่ไปเลยค่ะนะตัดให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วค่ะ นี่ค่ะเมื่อตัดแล้วเราก็ขีดเส้นล่างไปแล้วก็ขีดตรงกลางเลยค่ะให้เป็นเส้นเอวนะคะ เป็นเส้นเอวเลยนี่นะคะได้แบบนี้จ้ะ นี่ค่ะก็ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเราก็จะได้เส้นเอวแบบนี้นะคะเมื่อได้เส้นเอวแล้วเราจะเห็นว่าตัวนี้ที่อ้อยรีดพับไว้อันนี้เราไม่ต้องเผื่อเยอะเพราะว่าเขาจะเป็นด้านที่ป้ายอยู่ด้านในนะคะเราก็เอาสักนิ้วเดียวก็ได้ค่ะนะคะอันนี้เขามีรอยโค้งเดิมแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปกดเย็บตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับข้างในเนี่ยพับเย็บสำหรับข้างในเนี่ยเย็บได้เลยนะคะแต่สำหรับตัวนี้ดูให้ดีนะตัวนี้เขาเป็นขวาทับซ้ายนะคะขวาก็คือด้านฝานี้ตรงนี้เราจะคำนวณว่าจะเหลือเท่าไหร่ดีนะคะคำนวณง่ายๆนะตัวทีนี้เราจะมาคำนวณกันนะคะว่าเราควรจะเผื่อยื่นป้ายเข้าไปเท่าไหร่ดีนะคะเราจะได้รู้ว่าที่เราจะพับป้ายเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะทีนี้เราก็มาดูค่ะว่าการคำนวณนะเอวจริงคือ26ครึ่งของ26ก็คือ13นิ้วทีนี้เราจะเอาป้ายที่ว่าเขาจะเลยตรงตะเข็บข้างไปเนี่ยสักประมาณ3นิ้วก็เท่ากับว่า13บวก3เป็น16 16ทีนี้จะต้องมีเกล็ดที่เราจะยื่นอยู่ข้างในเนี่ยอีกเกล็ดละ1นิ้ว3เกล็ดก็เท่ากับเป็น19แล้วก็วัดมานะคะ19เนี่ยจากเส้นพับเนี่ยวัดเข้ามา19เราจะได้ตรงตำแหน่งนี้คือเข็มหมุดหลังจากนั้นเราก็มา เราจะวัดเราจะต้องมีเกล็ดหน้าหลังอีกเกล็ดข้างอ่ะจะถูกใช้ไปประมาณ8นิ้วค่ะนะคะเดี๋ยวอ้อยมาอธิบายให้ฟังอีกทีเนาะเดี๋ยวทุกคนจะงงค่ะก็เท่ากับว่าเอวจริง26หน้าหลังแล้วอ่ะเอวจริง26ทีนี้เราจะมีการบวกเกล็ดนะคะที่จะเย็บเพื่อให้เอวกระชับน่ะอยู่ที่8นิ้วค่ะทั้งหมดนะคะเท่ากับว่า26บวก8เท่ากับเป็น34 34ในจุดนี้ค่ะ ได้จุดนี้นะคะ นี่ค่ะเราจะเหลือตรงนี้ที่จะเป็นที่เราจะพับป้ายอยู่ที่ประมาณ4นิ้ว1กระเบียด4นิ้ว1กระเบียดนะคะทีนี้เราจะเอามาขีดกันค่ะ มาขีดกันนะ เดี๋ยวขอใช้ชอล์กใหม่ๆเลยนะเอาชอล์กแบบสีไม่เอาแจ่มมาก เอาสีเหลืองแล้วกันนะคะ นี่จ้ะ4นิ้ว1กระเบียดนะคะวัดเข้ามาเลยค่ะวัดข้างนอกเลยก็ได้ นะ4นิ้ว1กระเบียด เนี่ยค่ะที่เราจะเหลือว่าเราจะเหลือป้ายพับเท่าไหร่เนาะ นี่จากทุกคนนี่เราจะได้เส้นพับเส้นนี้นะคะทีนี้เราจะมาดูว่า เราขีดลงไปข้างล่างก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปขีดเกล็ดอยู่ตรงด้านกาวแล้วนะ ตรงนี้เอาเราขีดออกมาข้างนอกเพื่อให้มองเห็นง่าย นะคะทีนี้เราจะเห็นว่าด้านนี้คือด้านขวาทับซ้ายเราก็พลิกขึ้นมาค่ะ พลิกขึ้นมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะมาหาตำแหน่งของเอวกันแล้วค่ะนะคะตรงนี้เส้นเนี่ยที่เราพับป้ายออกมาเนี่ยตรงเส้นนี้นะ ไม่เอาเอาชอล์กสีเหลืองเอาชอล์กสีก่อนเอาชอล์กสีขาวดีกว่าเวลาขีดเก็บมันจะเห็นง่ายนะคะ อันนี้ดีกว่านะอันนี้เก็บไปก่อน ทีนี้เราจะมาหาเกล็ดกันค่ะเกล็ดนะคะเอวก็คือ26ครึ่งของ26คือ13 13เราจะมีการเกล็ดตรงนี้เกล็ดละ1นิ้วก็บวกไปอีก2นิ้วนะคะ2เกล็ดนะ2นิ้วเราจะได้ตำแหน่งนี้ค่ะทุกคนนะคะนี่ตรงนี้ค่ะ นี่หลังจากนั้นเราจะต้องวัดแบ่งครึ่งค่ะ นี่ แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เพื่อจะหาตำแหน่งเกล็ดนี่อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราวัดแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่จากเส้นข้างนี่มานี่ ได้แบบนี้อันนี้ก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะเราจะได้ตรงจุดนี้นะคะได้ตรงจุดนี้นี่แบบนี้ค่ะนี่คือเส้นที่เราจะหาตำแหน่งเกล็ดแล้วเขาจะอยู่ตรงช่วงหน้าท้องของเราพอดีเกล็ดยาวอยู่ที่5 นิ้วครึ่งเกล็ด1 นิ้ววัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้ว นี่ค่ะฝั่งละครึ่งนิ้วนะคะรวมกันเป็น1 นิ้ว เกล็ดยาว5 นิ้วครึ่ง นี่ค่ะได้จุดนี้แล้วนะคะเราจะเห็นว่าตรงเส้นแบ่งกลางคือเส้นนี้เราวัดลงไว้เลยก่อนก็ได้ค่ะเป็นเส้นเก็บเอวนะตรงนี้เดี๋ยวเรา จะต้องมาขีดเส้นผ่านตรงนี้เก็บเอวนะคะเอาวัดลงไปก่อนเลยครึ่ง1 เซนค่ะตรงนี้นะคะนี่วัดติ๊กไว้หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าตรงนี้เราได้ของเกล็ดหน้าแล้วทีนี้เราจะต้องมีตะเข็บข้างตะเข็บข้างอย่างที่บอกว่าเราจะใช้อยู่ที่2 นิ้ว2 นิ้ววัดยื่นออกมานะคะแล้วก็แบ่งครึ่ง เกล็ดยาวเกล็ดใหญ่นะคะเอาเกล็ดใหญ่อยู่ที่ เกล็ดใหญ่2 นิ้วเอาเกล็ดยาวอยู่ที่8 นิ้วค่ะก็ขีดมาแบบนี้เราได้1ข้างแล้วนะคะทุกคนทีนี้ เราก็วัดมาค่ะทีนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้เราได้ชิ้นหน้าแล้วนะคะได้หน้าแล้วนะเดี๋ยวเขียนให้ดูนะ หน้า อันนี้หน้าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังเราก็วัดจากข้างหน้าเนี่ยวัดถัดออกมาได้เลยค่ะตรงนี้เกล็ดห่างเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ห่างกันเท่าไหร่3 นิ้วเราก็วัดมา3 นิ้ว เกล็ดใหญ่อยู่ที่1 นิ้วใช่ไหมแล้วก็วัดยื่นออกไปแบ่งครึ่ง แบบนี้ทำให้เหมือนกับชิ้นหน้าเลยค่ะ นะคะคือเราก๊อปออกมาเป็นชิ้นหลังได้เลยนะขีดออกมา เราได้แล้ว1เกล็ดเนาะทีนี้เราจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยตรงนี้เป็นกลางหน้าเราต้องทำเป็นกลางหลัง ก็วัดออกไปได้6 นิ้วครึ่ง6 นิ้วครึ่งแล้วก็วัดออกมาแบ่ง6 นิ้วครึ่งแล้วก็เกล็ด1 นิ้ว วัดแบ่งครึ่งแบบนี้5 นิ้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะเราได้ของหลังแล้วทีนี้เราก็จะมาดูข้างของอีกฝั่งหนึ่งข้างก็คือแบบนี้เหมือนกันนะคะ3 นิ้วเหมือนกันวัดถัดออกมา3 นิ้ว3 นิ้วปุ๊บทีนี้เราจะเห็นว่ามันมีตะเข็บข้างแล้ว1ฝั่งเนาะเราก็ต้องเอาตะเข็บข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็วัดไป2 นิ้วแบ่งครึ่งแบบนี้เป็นเส้นกลาง เกล็ดยาวอยู่ที่8 นิ้ว นี่ค่ะได้แล้วค่ะอันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะนี่วิธีการทำแบบง่ายๆเลยนะเดี๋ยวเขียนให้ดู หลังนะคะ นี่ทีนี้เราจะได้แล้วค่ะ นี่เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะคะเราจะเห็นว่าชิ้นที่เราเผื่อไว้19นิ้วตอนแรกอ่ะเราจะมีตรงนี้ที่ว่าเราจะยื่นเข้ามาข้างในใช่ไหมเราก็ต้องมีเกล็ดให้เขาเหมือนกันค่ะไม่งั้นอ่ะข้างในอ่ะเหมือนกับว่าข้างนอกเขามีเกล็ดข้างในจะไม่มีเกล็ดไม่ได้เราก็ต้องตีเกล็ดไปเอาเกล็ดสักประมาณ3นิ้วนะคะตรงนี้นี่เราวัดเอาตามความเหมาะสมเลยค่ะอ้อยเอาสัก4นิ้วนะ4นิ้วอ่ะเกล็ดห่าง4นิ้วแล้วก็วัดแบ่ง1นิ้วอ่ะเป็นอย่างนี้ นะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ นี่เลยอ่ะห่างกัน4นิ้วเหมือนกันแล้วสัก3เกล็ดนะคะ วัดถัดออกมานี่เป็นแบบนี้ เราใช้2เกล็ดแล้วนะเอาสัก3เกล็ดค่ะ4นิ้วค่ะ นี่นะคะวัดมาได้แล้ว3เกล็ดแล้วค่ะเนี่ยคือเกล็ดด้านในนะคะ นี่ค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราก็ไปเย็บเกล็ดทุกเกล็ดเลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเกล็ดตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะตรงนี้เราก็ไปโพ้งแล้วก็โพ้งเย็บให้เรียบร้อยนะคะตรงนี้เป็นสาบข้างหน้านะตรงนี้เราก็เย็บให้เรียบร้อยได้เลยค่ะนะคะเย็บไปเลยไม่ต้องโพ้งแล้วก็เย็บได้เลยเพราะว่าอยู่ด้านใน ตรงนี้ใครจะโพ้งอย่างเดียวก็ได้นะคะแต่อย่างอ้อยนี่ต้องการให้มองดูเรียบร้อยคือโพ้งแล้วไปเย็บริมปิดรอยโพ้งนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนที่หลังจากที่อ้อยไปเย็บเกล็ดแล้วนะมีการรีดแล้วก็เข้าขอบนะคะ มาค่ะเมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะก็วิธีการเย็บเกล็ดก็แบบนี้นะคะ ก็รีดไปค่ะข้างหลังนี่ก็รีดเกล็ดประกบเข้าหากันแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะเกล็ดข้างก็หันเข้าหากลางหลังแบบนี้เลย ข้างหน้าก็หันเข้าหากลางหน้าแบบนี้ค่ะรีดเกล็ดเข้าหาชนกันแบบนี้นะคะ ส่วนสำหรับข้างในนี่เราจะปัดไปทางด้านไหนก็ได้นะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเห็นว่า เราจะต้องมีการขีดแต่งเส้นเอวค่ะกลางหน้าตรงนี้นะคะที่เราติ๊กไว้ก็คือ1เซนจากเส้นเอวจริงนะเราขีดเฉียงเราขีดเก็บเอวมาที่ตรงตะเข็บข้างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะใช้มือขีดแบบนี้ก็ได้ นี่แล้วตรงนี้ก็อยู่ที่เส้นเดิมนะคะนี่ตรงพับกลางหน้าก็อยู่ที่เส้นเดิมแบบนี้ค่ะ กลางหลังก็ทำเหมือนกันนะคะกลางหลังเนี่ยคือวัดเกต2เกตเนี่ยแบ่งครึ่งไปแบบนี้หลังจากนั้นแล้วก็วัดลง1เซนค่ะ นะคะเท่ากันนะแล้วก็ขีดแต่งมาที่ตรงนี้ค่ะ ให้ข้างหลังเขาโอบๆนิดหนึ่งนะคะไม่ให้เอาเส้นทื่อเกินไปนะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนสำหรับตรงนี้เราจะอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นเราจะลงสักประมาณนี่ของเดิมเขาอยู่ที่ตรงนี้นะคะลงสักประมาณ3กระเบียดค่ะนะคะแล้วก็ขีดเรียวมาตรงข้างนี่ค่ะ นี่แหละค่ะขีดมาแบบนี้ ชายจะได้ไม่ห้อยแลบนะคะ แล้วก็ขีดมาเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะเราก็จะเห็นว่า เอวของเราเป็นอย่างนี้ส่วนสำหรับตรงนี้เราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องมีเกล็ดก็ได้นะคะเพราะว่าน้อยเหลือประมาณ4นิ้วเองนะคะก็ไม่ต้องหลังจากนั้นเราก็เจียนตะเข็บให้เหลือสักประมาณ 1เซนก็ได้ค่ะ บางครั้งเราตัดออกแล้วตรงนี้เขาอาจจะหลุดง่ายเราก็ย้ำตะเข็บซะหน่อยนะคะ แต่ถ้าเขาไม่หลุดก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะเมื่อเราตัดแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเอาตรงนี้แหละค่ะมาโค้งตะเข็บค่ะ เราจะเอาตรงนี้นะคะมาโค้งเพื่อเอาเป็นขอบค่ะที่จะหลบเอวนะคะเราก็พับแบ่งครึ่งแบบนี้เลยค่ะ นะคะเราก็เอาตรงนี้ชิ้นที่เราตัดออกมา7 นิ้วตอนแรกนะคะแล้วก็โค้งแบบนี้เลยก็ได้นะคะนี่ จับแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งให้เลยแบบนี้หน่อยนึงนะคะตรงนี้เราก็ต่อหน่อยนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราพับเข้ามานะเพราะว่าตรงนี้คือเขาจะติดกันเลยเนี่ยตรงนี้นะคะ ชิ้นสำหรับป้ายด้านหน้านะ เราก็วางแบบนี้ค่ะ วางแบบนี้นะคะเพื่อให้เอาเราจะเอาโค้งตรงนี้นั่นเองนะคะเราก็วางกะผ้าสักประมาณ2 นิ้วค่ะข้างล่างนะคะ เราวางแบบนี้ค่ะ เนี่ยจับทบตรงนี้ให้ได้พอประมาณค่ะนะคะแล้วเราก็ขีดแต่งตรงนี้นะนี่ได้แบบนี้ค่ะเอาให้ได้โค้งๆแบบนี้ไป ตัดตามนี้เลยจ้า นี่นะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้ของเราไม่พอเราก็เอาชิ้นนี้มาต่อก็ได้ค่ะนะคะตรงนี้เราตัดขึ้นไปเลยก็ได้นะให้เหลือสักประมาณ2 นิ้วค่ะ นี่ค่ะเราก็ได้ขอบแบบโค้งๆแล้วค่ะแล้วก็เอาตรงนี้มาต่อนะคะ ตรงนี้ถ้ามันมองดูนี่เราก็ไอ้นี่ไป นี่เราก็ต่อเยอะๆไปเลยก็ได้ค่ะ นี่นะแบบนี้จ้า แล้วก็ต่อไป นี่ต่อแบบนี้นะเอา ต่อผิดนี่นะคะแบบนี้นะ ต่อไปตามเส้นเนี่ยค่ะ นี่นะคะเราจะไปต่อแล้วเราก็จะได้ขอบโค้งๆแบบนี้ไว้หลบเอวนะคะ แต่ตรงนี้เราไม่เอากาวนะคะทุกคนดึงออกได้เลยเพราะว่ามันจะหนาเกินไปค่ะนะคะเดี๋ยวอ้อยไปต่อกันนะแล้วเดี๋ยวอ้อยไปเย็บกลับนะคะไปเย็บกลับมาแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะตรงนี้อ้อยจะแกะออกคือแกะออกแล้วก็ไปต่อนะคะไปต่อแล้วเดี๋ยวไปหลบขอบมาให้ทุกคนดูนะคะ นี่จ้ามาดูกันต่อนะคะหลังจากที่เย็บมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เราก็จะเห็นว่าที่เราโค้งๆก็คือแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะเย็บมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เย็บมาตามขอบเอวโดยที่ใช้ตัวเอวเป็นเกณฑ์นะคะแล้วเราก็เอาผ้าวางทาบให้เท่าเส้นเอวหลังนั้นก็เย็บมาเมื่อเย็บเสร็จแล้วเราก็จะล้มกดตะเข็บค่ะนะคะ กดตะเข็บมาทางด้านสับฝั่งนี้นะเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะทุกคนแล้วหลังจากนั้นเราถึงมาพับนะคะพับแล้วเราจะเย็บนะคะเขาเรียกว่าการหลบขอบในตัวค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะทำขอบนอกตัวทุกคนก็สามารถที่จะทำขอบต่างหากนะคะใช้ผ้าตรงๆแต่ต้องใส่กาวนะแล้วเราก็ใส่ผ้าขึ้นมาค่ะเป็น1นิ้วเป็นขอบนะคะแต่ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหลบในตัวเป็นแบบนี้ค่ะทีนี้อ้อยลืมอธิบายไปนิดนึงนะ ช่วงที่ก่อนที่เราจะเย็บตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยที่เราจะเป็นชิ้นที่เกยใช่ไหม เราก็วัดคำนวณคร่าวๆว่าเอว26ของเราอยู่ตรงไหนวัดมานะคะก่อนที่จะหลบขอบนะ เนี่ยก็จะอยู่ตรงแถบข้างเนี่ยค่ะเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราติ๊กตำแหน่งแล้วว่าเอว26อยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาจะต้องอยู่ตรงข้างนะคะเราก็จับค่ะโดยที่จับเชิงผ้าเนี่ยข้างล่างเนี่ยให้ตรงกันก่อนนะคะ ตรงกันก่อนนะให้ตรงแบบนี้แล้วเนี่ยให้ตรงกันแบบนั้นนี้นะคะไม่งั้นเขาจะเยื้อง หลังจากนั้นเราก็ติ๊กตำแหน่งที่เราจะต้องเย็บตรงนี้ค่ะเนี่ยที่ตรงเป็นตรงนี้ติ๊กให้ตรงกันเวลาติดตะขอเขาจะได้ไม่เยื้องนั่นเองนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะทีนี้เราก็มาดูวิธีการพับหลบกันค่ะ นะคะวิธีการพับหลบก็แบบนี้นะคะพับไปแบบนี้ นี่นะคะพับไปแบบนี้เลยค่ะ เราจะเห็นว่าผ้ากาวถ้าเราหลบขอบในตัวจะไม่ใส่ผ้ากาวนะคะเราไม่ต้องการให้หนานะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวอ้อยพาไปดูที่จักรนะเนี่ยก็กัดไปเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูเย็บที่จักรนะคะ มาจ้ามาดูกันนะคะก็หลังจากที่กัดตามเอวแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้ค่ะโดยที่เราจะเย็บด้านในนะคะเนี่ยเย็บแบบนี้ค่ะแล้วด้ายของเราก็จะมาโชว์อยู่ด้านนอกเพราะฉะนั้นด้ายที่เราจะเย็บจะต้องเหมือนเป๊ะนะคะเพราะว่าตรงนี้เขาจะมาโชว์อยู่ด้านนอกค่ะเริ่มเย็บเลยค่ะ ก็เริ่มจากฝั่งตะขอตัวบนนะคะ ฝั่งนี้จ้า มาดูวิธีการเย็บเลย ก็เย็บชิดริมเลยค่ะทุกคนนะคะก็เขาเรียกว่าเย็บกดริมนะ เป็นแบบนี้ย้ำตะเข็บค่ะ นี่นะปรับได้ให้ทีๆหน่อย พอประมาณหลังจากนั้นเราก็ไปเลยค่ะนี่เพราะอย่างที่บอกเราพับโค้งไว้แล้วยังไงเขาก็ไปค่ะนะคะเขาก็จะมองดูเรียบเนียนเลย นี่ค่ะถึงตรงนี้เราก็วกขึ้นมานะคะปิดตรงนี้เลยปิดรูที่ว่าเราพับไว้นะ นี่ค่ะด้านนี้นะคะนี่ได้แบบนี้ทีนี้เราจะเห็นว่าตอนเริ่มต้นเรายังไม่ได้ปิดนะคะใครจะปิดหรือไม่ปิดก็ได้เพราะตรงนี้เดี๋ยวเราจะเย็บตะขอแต่ว่าจะปิดไปเลยนะคะจะได้มองดู แบบเขาจะได้ไม่ต้องโผล่ออกมานะก็เย็บ มาเย็บด้านโชว์แทนค่ะ นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะจากทุกคนเมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่แบบนี้นะคะมองดูเรียบร้อยไหมนี่มองดูไม่พับแล้วก็ไม่อะไรนะ นี่ค่ะมองดูเรียบร้อยนะคะนี่เราก็เย็บกดแบบนี้นะมองเห็นชัดนะ นี่นะคะนี่แบบนี้ค่ะส่วนด้ายที่เราโชว์อยู่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ทีนี้เราก็เหลือขั้นตอนของการติดตะขอนะคะการติดตะขอเราจะติด2คู่นะคะก็จะมีตะขอแบบนี้ที่เขาให้มาตอนแรกเนาะ ที่ว่าผ้าถุงแบบนี้คือเขาจะขายแบบว่าให้มาเกี่ยวตะขอเองนะคะแต่อย่างที่บอกอะเวลาเขาทำมาขอบตรงๆอะเวลาใส่แล้วขอบมันจะเหลือบานนะคะลูกค้าก็จะชอบมาทำแบบนี้กันค่ะ ตะขอตัวโชว์แบบนี้นะคะตัวนี้เราจะติดอยู่ที่ฝั่งนี้นะคะทุกคนติดแบบนี้ติดแบบนี้ให้ชิดแบบนี้ตรงกลางนะคะพอหลังจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งเราต้องติดแบบนี้นะคะ ต้องติดอันโชว์แทนนะนี่ส่วนอันนี้อันที่ว่าเป็นเกี่ยวตะขอเราจะติดด้านล่างแบบนี้พอเราติดด้านนี้เสร็จปุ๊บ2ตัวแล้วนะเราก็เอาวัดมาค่ะวัดเอวให้ได้26ตามตำแหน่งของเราสมมติว่าได้ตรงตะเข็บข้างพอดีตามที่เรากะไว้บางทีอาจจะคาดเคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรนะเราก็เกี่ยวตะขอมา แล้วก็วางทาบแบบนี้ค่ะติดแบบนี้พอติดเสร็จปุ๊บเราก็เกี่ยวตะขอแล้วก็ เกี่ยวตะขอตัวนอกแล้วเราก็วนไปด้านในแล้วก็มาติ๊กด้านในนะคะ
ค่ะพอถุงเมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนให้ดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะก็ติดตะขอแบบนี้จ้านี่ชิ้นขวามือของเรานะคะที่เป็นป้ายชิ้นบนเราก็ติดตะขอตัวล่างส่วนตะขอตัวในเราจะต้องติดแบบนี้คือติดด้านโชว์ของขอบนะคะอันนี้จะติดใต้ล่างแบบนี้เมื่อเราติด2ตัวเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็วัดเอวค่ะ วัดเอวตัวนี้นะคะ26นะคะแล้วก็วัดมาค่ะ มานะคะวัดตรงขอบอันบนนะ วัดมา26ได้ตรงไหนได้ตรงนี้นะคะก็ติดตะขอตัวนี้ค่ะโดยที่เราวัดนี่เราก็จะต้องเอาตะขอมาเกี่ยวแบบนี้นะคะนี่แล้วเราก็ติ๊ก เวลาเราเกี่ยวเขาจะได้ไม่เยื้องนะคะนี่เป็นแบบนี้เมื่อเราติดตัวล่างเสร็จแล้วเราก็อีกตัวล่างอีกตัวหนึ่งเราอย่าเพิ่งติดเลยเราจะต้องวางทาบขอบแบบนี้ค่ะขอบเนี่ยวางทาบให้พอดีกันแบบนี้นะคะ เมื่อได้ตรงนี้แล้วเราก็มาติ๊กด้านในค่ะที่เรามีตะขอตัวล่างแบบนี้เราก็ติ๊กเพื่อติดตะขอตัวล่างค่ะแบบนี้นะคะก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับผ้าถุงที่เป็นป้ายเปิดตลอดนะคะ ก็เป็นแบบนี้ด้านในของเราที่มีการเย็บตรงนี้ลง2 เซนน่ะเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเขาก็จะเชิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เขาก็จะไม่ห้อยแลบค่ะ นี่ ส่วนข้างในนี่เราก็จะเลยตะเข็บข้างไปสัก 2-3 นิ้วแบบนี้ตามที่เรากะไว้นะคะ หรือว่าถ้าใครผ้าไม่พออาจจะเป็นแบบเกี่ยวอยู่แค่บริเวณข้างก็ได้ค่ะนะคะนี่อันนี้เราก็เก็บสอยเนี่ยกึงเป็นจุดๆค่ะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องสอยหมดก็ได้ค่ะ กึงสัก3จุดนะคะ และตรงนี้เราก็สอยติดแบบนี้นะคะก็ ค่ะสำหรับผ้าถุงตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บด้วยนะคะ ก็ตอนนี้มีเพจแล้วค่ะ ใครจะเข้าไปติดตามทางเพจก็ติดตามได้นะคะ ไปทางเพจเราจะมีการลงงานหน้าร้านให้ดูด้วยค่ะนะคะ ก็สนใจก็ติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ทุกแพลตฟอร์มอ้อยใช้ชื่อวาสนาสอนตัดสอนเย็บค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ